จะมีเงินเหลือเก็บไหม อันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่การใช้จ่ายของแต่ละครอบครัวเลยนะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ขอหยิบเอาเรื่องนี้มาคุยนะคะ มีไปอ่านเจอมานะคะ คือ เขาบอกว่า คือน้องท่านนี้แต่งงานกับสามีชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็สามีก็ย้ายมาอยู่ที่ <coughs> เมืองไทย มีลูกด้วยกัน3 คนนะคะ อยู่เมืองไทย แล้วก็คือสามีไม่มีรายได้อะไรที่เมืองไทยนะคะ คือมีเธอ <coughs> เป็นเสาหลักคือทำงานอยู่คนเดียวนะคะ แต่รายได้ส่วนอื่นๆก็คือก็ไม่รู้นะคะ เธอไม่ได้แจกแจงมา สามีน่าจะมีรายได้บางส่วนเข้ามาบ้างนะคะ เธอบอกว่ารายได้ของเธอก็เดือนชนเดือน บางเดือนก็ไม่พอใช้ เธอจึงคิดว่าถ้าได้ย้ายไปอยู่ประเทศของสามีนะคะ แล้วก็ทำงานมันก็คงจะดีกว่าอยู่ไทยแน่นอนนะคะ อีกอย่างหนึ่งแล้วลูกๆก็จะได้มีอนาคตที่ดีด้วย ย้ายไปเรียนที่นู่นด้วยเลยนะคะ ตามสิทธิ์ที่เขาควรจะได้เด็กๆมีพาสปอร์ตของประเทศของสามีทุกคนนะคะ น้องก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสดีสำหรับที่จะพาลูกย้ายไปเรียนที่ต่างประเทศ แต่ปัญหามันติดอยู่ตรงที่สามีไม่อยากจะย้ายกลับมาอยู่ประเทศของเขานะคะ เขาต้องการที่จะอยู่เมืองไทย ทุกครั้งที่คุยกันเรื่องนี้ก็จะทะเลาะกันนะคะ แล้วเขาบอกว่าที่ประเทศของเขาอ่ะมันไม่เหมือนที่นี่ อากาศมันก็หนาว ของกินของใช้มันก็แพง อยู่ยากทุกอย่างเสียภาษีหมด ทุกอย่างแพงหมดนะคะ ถึงแม้จะทำงานเงินมันก็ไม่พอใช้อยู่ดี แล้วก็ต้องมาไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่าแก๊สค่าสารพัดอย่างค่าแท็กค่าสารพัดอย่างนะคะ คือสามีอ้างนะคะ สามีบอกแบบนี้ น้องก็เลยบอกว่าขอถามหน่อยว่ามันอยู่ยากขนาดนั้นเลยเหรอ สมมุติว่าทำงาน ได้เดือนละ80เดือนละ100ต่อคนต่อวันอย่างเงี้ย ไม่รวมสวัสดิการอื่นที่จะได้รับจากรัฐบาลนะคะ มันจะไม่มีเงินเหลือเก็บเลยจริงๆเหรอ ส่วนตัวคิดยังไงก็ต้องไปค่ะ เพราะอยู่ที่นี่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย น้องท่านนี้บอกแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่า บอกประเทศแล้วกันนะ <laughs> ประเทศอังกฤษเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็คือ จะเริ่มต้นยังไงล่ะ ถ้าสามีสมมุติว่าสามีเห็นด้วยนะคะ ในการที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่ ก็คืออันดับแรกเลย สามีจะต้องย้ายไปมาอยู่ที่อังกฤษก่อนนะคะ อันนี้เอาตามความรู้ของป้าแก้วนะคะ เพราะว่า พี่ชายของสามีป้าแก้วเนี่ยคือแกแต่งงานแล้วแกก็ย้ายไปอยู่เมืองไทย ปีที่แล้ว แกมาเยี่ยมนะมาอยู่กับป้าแก้วมาอยู่กับบ้านป้าแก้วเนี่ยประมาณ6 เดือน นะคะ แกก็พยายามที่จะติดต่อทำเรื่อง อยากต้องการที่จะย้ายกลับมาอยู่ที่นี่นะคะ คือ สามีจะต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ก่อนนะคะอย่างน้อย6 เดือน 3 เดือน6 เดือนหรือปีหนึ่งป้าแก้วก็ จำในรายละเอียดตรงนี้ไม่ได้นะคะเสร็จแล้ว เขาจะต้องมีรายได้ต่อปีตามเกณฑ์นะคะที่จะเอาเมียมาอยู่ที่นี่ได้ ซึ่ง แกเกษียณนะคะแกเกษียณแล้ว ดังนั้นเงินแก ไม่พอในส่วนนี้ นะ อีกอย่างแกคิดว่าเงินเกษียณของแกถ้าแกได้ย้ายมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ย มันก็น่าจะพอใช้นะคะเพราะว่า แกจะมาอยู่กับเรา <laughs> มาแชร์ค่าเช่าบ้านอยู่กับเรานะคะ ทีนี้ แต่ว่าถามไปถามมาแล้วคือมันยุ่งยากมันยุ่งยากเหลือเกินนะ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ย้ายมาดีกว่านะคะส่วนของกรณีน้องท่านนี้ ถ้า สมมุติว่า พ่อแม่ของสามียังมีชีวิตอยู่ยังทำงานอยู่นะคะ สามารถที่จะ ทำวีซ่าให้ มาอยู่ที่อังกฤษได้นะคะยังไงก็ลอง สอบถามเกี่ยวกับวีซ่าประเภทนี้ดูนะคะ คือ มันก็ต้องเริ่มใหม่หมดทุกอย่างนะคะ สามีมาที่นี่ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บคุณจะได้รับ ความช่วยเหลือจากรัฐบาลเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณมาถึงที่นี่ปุ๊บคุณจะได้ทำงานเลยทั้งผัวทั้งเมียนะคะ ไม่ใช่ว่าจะ อย่างน้อยๆ ถ้าคุณ <coughs> กับสามีและครอบครัวรวมเป็น5ชีวิตย้ายมาอยู่ที่นี่ คุณจะต้องให้แน่ใจว่าคุณมีที่พักแน่นอนนะคะมีที่พักมีญาติพี่น้องหรือถ้าคุณจะเช่าบ้าน คุณ มีเงินส่วนนี้ในการจ่ายค่าเช่าบ้านไหม ค่าใช้จ่ายไหมอย่างน้อยๆต้อง3เดือนขึ้นไปนะคะ ต้องมีรายได้ อย่างน้อยๆ3เดือนขึ้นไปเลยที่จะ เริ่มต้นขยับขยาย หางานทำนะคะแล้วคุณจะต้องเริ่มทำวีซ่า นะคะทำวีซ่าติดตามทำวีซ่าอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้หมายถึงว่าถ้าได้ย้ายเข้ามาแล้วนะคะถ้าได้ย้ายมา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างใช้เงินทั้งนั้นค่ะ แต่ถ้าคุณมีทาง ที่จะเข้ามาได้หรือกล่อมสามีแล้วสามารถที่ทุกอย่างราบรื่นย้ายเข้ามาได้ ถามว่า เงินพอใช้ไหม เงินในการทำงานของสองคนผัวเมีย พอใช้ค่ะนะคะ แล้วก็ จะมีเงินเหลือเก็บไหม อันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่การใช้จ่ายของแต่ละครอบครัวเลยนะคะ บางคน ทำงานพาร์ทไทม์เขาก็ยังมีเงินเหลือเก็บเลยมันอยู่ที่การใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ต่างประเทศ อยู่ที่ว่าเราจะ จัดสรร การใช้จ่ายอย่างไรนะคะอยู่ที่ไหนก็พอใช้อยู่ได้นะคะ ถามว่าอยู่ต่างประเทศดีกว่าเมืองไทยไหม อันนี้ ป้าแก้วขอตอบในส่วนของป้าแก้วนะคะของคนอื่นอาจจะเห็นแย้งเห็นต่างจากนี้ไป ป้าแก้วคิดว่า ถ้าป้าแก้วมีลูก3คน ป้าแก้วก็สามารถที่จะพาลูกมาอยู่ที่นี่ได้ลูกจะได้เรียนหนังสือที่นี่มีงานทำที่นี่มีอนาคตที่ดีที่นี่มากกว่าอยู่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ คุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะคะ อันนี้ไม่ได้ดูถูกประเทศไทยนะคะแต่คิดว่าอันนี้ความคิดป้าแก้วนะคะความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น เรามีรายได้ มากขึ้นเราสามารถทำงานได้มีรายได้ที่ เหลือ พอใช้นะคะถึงจะไม่ร่ำรวยแต่เราก็อยู่แบบไม่ลำบากไม่เดือดร้อนนะคะ ดังนั้นแล้ว เห็นด้วยในการที่คุณต้องการที่จะย้ายมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ นะคะ ส่วน นอกนั้นก็คือคุณจะต้องไปปรึกษากับสามีต้องคุยกันนะคะต้องคุยกัน เขาอาจจะคิดว่าอยู่เมืองไทยสบายนะคะ คุณมองต่างว่าเฮ้ยอยู่ต่างประเทศมันน่าจะสบายกว่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็มีความคิดเห็นของเพื่อนๆในห้อง นะคะที่บอกว่า 1. คุณแม่มีพาสปอร์ตอังกฤษหรือยังคะถ้ายังไม่มีคุณพ่อต้องเป็นสปอนเซอร์ คุณพ่อต้องกลับไปหาที่อยู่ทำงานสะสมเงินทรัพย์สินเพื่อยื่นวีซ่า ให้เมียนะคะ ข้อ 2 เรื่องงานถ้าจะให้ดีเตรียมตัวเรียนสายงานที่ต้องการและมีโอกาสเติบโตเช่นผู้ช่วยพยาบาลหรือบัญชีนะคะ ย้ายประเทศแล้วค่อยทำงานไปเรียนเพิ่มเติมก็ได้มีโอกาสได้เรียน งานเงินก็ดีค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคุณพ่อต้องยินยอมและพร้อมที่จะยื่นเป็นสปอนเซอร์อย่างน้อยๆก็คือเห็นไหมคะพูดเหมือนป้าแก้วเลยคือ สามีจะต้องย้ายมาอยู่ก่อนนะคะแล้วก็ต้องมีเงินเดือน เพื่อที่จะ support ที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้เมียและลูกตามมานะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าสามีไม่มีอะไรเลยที่อังกฤษ มาเริ่มต้นใหม่ที่เนี่ยมันก็ยากนะบ้านไม่มีงานไม่มีลำบากแน่นอนส่วนตัวคิดว่าถ้า ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วจริงๆมันก็ต้องดีกว่าที่ไทยแน่นอน เรามีงานทำสามีมีงานทำอยู่กันได้สบายๆไม่เดือดร้อนมีกินมีเก็บแน่นอนนะคะมาแรกๆก็จะลำบากหน่อยแต่ก็ปรับตัวได้ลองคุยกันดีๆอย่าทะเลาะกันนะคะ อ้ออีกอย่างหนึ่ง ป้าแก้วขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะก็คือถ้าสมมุติว่า อาจจะย้ายมาล่ะ มีญาติพี่น้องที่นี่ไหมนะคะมีญาติพี่น้องที่ เขามีญาติพี่น้องที่อังกฤษไหมแน่นอนเขาต้องมีญาติพี่น้องที่อังกฤษแต่ ญาติพี่น้องเต็มใจหรือ เวลคัมที่จะต้อนรับเขากลับมาอยู่ที่นี่ไหม กลับมาอยู่ในที่นี้ไม่ใช่มาอยู่ฟรีกินฟรีนะคะ คุณจะจ้องสมมุติว่า ย้ายมาอยู่ กับพ่อแม่เขาก็ต้องแชร์ค่าน้ำค่าไฟ อย่างน้อยก็ต้องเช่าพ่อแม่อยู่นะคะ ต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าสารพัดอย่างแล้วเขาจะต้องหางานทำให้ไวที่สุด นะคะ อ่ะ อย่างที่สอง ถ้า ญาติพี่น้องไม่มีที่ให้เขาอยู่ไม่มีอะไรเอามาอยู่ชั่วคราววันสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งโอเคได้แต่ถ้านานกว่านั้นมันก็ไม่ได้นะ การที่คุณไม่มีอะไรเลยมาเริ่มต้นใหม่ถึงแม้คุณจะเป็นคนของประเทศอังกฤษแล้วก็ตาม ไม่ใช่ว่ามันจะได้ง่ายๆนะคะ อ่ะยกตัวอย่าง น้องชาย ของสามีป้าแก้วเนี่ย เขาแต่งงานแล้วย้ายไปอยู่ประเทศอเมริกานะคะหลายสิบปีแล้วทีนี้เมียเขาตายนะคะเขา ไม่มีงานทำที่นู่นนะคะไม่เหลืออะไรเลยเขาต้องการที่จะย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะก็ต้องได้รวบรวมเงิน ค่าตั๋วเครื่องบินค่าอะไรค่าใช้จ่ายให้เขาบินมากลับมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้ว เขาก็ต้องไปอาศัยอยู่บ้านพี่น้อง นะคะเขามีลูกนะคะมีลูกกับ เมียคนอังกฤษ นะคะที่หย่าร้างกันไป ลูกก็ไม่มีที่พักให้เขานะคะก็ได้ไปอาศัยบ้านญาติคนหนึ่งอยู่ แล้วทีนี้ เขาคิดว่าการย้ายมาอยู่ที่นี่ อย่างน้อยๆจะต้อง ยื่นขอเงินคนว่างงาน นะคะ แล้วจะขอบ้านพัก ของรัฐบาลอยู่ฟรี แต่ นะคะ การที่จะเริ่มต้นขอเงินคนว่างงาน คุณจะต้องอยู่ที่นี่3 ปี3 เดือนก่อนนะคะ คุณจะต้องไปติดต่อ สารพัดอย่างสารพัดที่ทุกที่นะคะ แล้วก็ คุณจะต้องหางานทำให้ไวที่สุดนะคะ สรุปแล้วตอนนี้แกก็ยังไม่ได้บ้านนะคะแกก็ทำงานแล้วแกก็มีแฟนใหม่ แกต้องรีบมีแฟนใหม่ให้ไวที่สุดเพื่อที่จะได้ไปอยู่กับแฟน นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู <laughs> ซึ่งไม่แนะนำนะคะ แค่ต้องการยกตัวอย่างว่า ถึงจะเป็นคนอังกฤษแท้ๆการย้ายกลับมาประเทศของตัวเองมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ คิดดูลองคิดดูดีๆนะคะ แล้วก็ ความคิดเห็นต่อไปนะคะก็คือ หาข้อมูลวีซ่าติดตามสามีเยอะๆค่ะมีเอกสารหลายอย่างรายได้ยืนยันไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายคุยกับสามีดีๆถ้าเป็นพนักงานหรือธุรกิจของตัวเองค่ะ มาที่อังกฤษมีบ้านหรือเช่าบ้านเดือนละ800ที่นี่แต่ละเมืองต่างกัน บวกลบคูณหารค่าใช้จ่ายมันเยอะนะคะถ้าพนักงานค่าแรงขั้นต่ำ 9.70 ขึ้นไปต่อชั่วโมงช่วยกันทำมาหากินทั้งคู่ฐานะ พอใช้นะคะตก2คนก็ประมาณเดือนละ 3,000 กว่าต่อเดือนอันนี้หักภาษีแล้วนะคะคือทำธุรกิจรายได้ก็ดีถ้ามีเงินทุนนะคะมีเป้าหมายอนาคตของลูกดีแน่นอนนะคะ สามารถเรียนฟรีไปจนถึงอายุ18ปีนะคะเข้ามหาลัยก็ต้อง กู้ยืมเรียนได้นะคะ แล้วก็การเรียนของเด็กที่เนี่ยถูกกว่าของที่ไทยเพราะเรียนฟรี หาหมอฟรี นะทุกอย่างฟรีหมด ดังนั้นพอแน่นอน ถ้ามีรายได้นะคะ แต่ทุกอย่างนะคะ มันต้องมีการเริ่มต้น แต่เมื่อเราตั้งใจแน่วแน่ตั้งใจมั่นแล้วว่า เฮ้ย จะย้ายมาอยู่ที่นี่เหรอเว้ย ดังนั้นช่วงแรกๆลำบากแน่นอนนะคะ ช่วง 3-4 เดือนแรกหรือปีแรก 2 ปีแรก ถ้าอดทนได้ หรือคิดว่ามีเป้าหมายแน่นอน ย้ายมาเถอะค่ะนะคะ ย้ายมาดีที่สุด เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไม่รู้ว่าพากันงงหรือเปล่า <coughs> ถ้างง <coughs> ก็ขออภัยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วขอเอวังด้วยประการฉะนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ